สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม อู๋นำไชยจะพาพ่อพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขเนาะครับ วันนี้ก็ บรรยากาศมาเปลี่ยนให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ นี่ครับ ออกนอกสถานที่ครับผม ออกเดินทางครับผมให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะครับ เออ มาหาปู่ดำเด้อครับผมงวดนี้เนาะครับที่ลูกทุกคนรอคอยนะครับผมนี่ล่ะ รอติดตาม ครับผมให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าสองสามเนาะครับผมเลข เซียมซี เนาะครับ นี่แหละครับ บรรยากาศครับผม แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่กับพ่อเก่ามาเชียร์ครับ อ้าว นี่ครับ
ไปทั้ง
คุณยาย
สวัสดี
โอ้คือหวัดดีคอยแท้
<laughs> สวัสดี ไปทั้งที่ไหมหำ
มานี่ โอ้พ่อเก่ามาเชียร์
ก่อน พอใหญ่บ่
เอา
สวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดีวันนี้มาเสียเซฟซี่แล้ว
<laughs> ครับ
มาเสียงเซียมซีครับ
อูน้ำใจได้สองสามอยู่
ศูนย์แล้วล่ะ
โอ้ เสียงเซ็กซี่
ลอง ลองดู
น้ำอูน้ำใช่ทั้งแน่นเนาะ
แม่นครับ
ให้ปูซอยเด้อปูลงปูฟ้าซอย
มารอลุ้นไปแต่ละงวดเด้อครับผม
เป็นแนวทางของพี่น้องเอ้ย
มีเรียกบ่
เจ็ดครับ
เจ็ดเนาะชัดบ่
แม่นครับชัดครับ
เอาเลขเจ็ด
เจ็ด
ตัวที่สองเด้อปู
ที่สองครับ
วันนี้ก็จะเป็นต้องหันหลักร้อย มันก็จะเป็นหลักสิบบัดนี้
ครับ
เลขสามตัว
โอ้เอาแล้วบาดนี้ ก็มาเสียจมมุ่นพร้อมครับ เก้าครับเจ็ดเก้าเอาตัวเก้าตัวนี้ครับ
เอ้า คือออกไปแล้ว คือออกไปแล้วครับเจ็ดเก้าอ๋อ
เจ็ดเก้าครับ
ปูขอย้อนไปหนาเด้อปูเลขนี่ออกวันที่หนึ่งกุมภา อันที่ออกไปแล้ว ลูกก็อยากนั่นปูขึ้นมามันจะออกตัวเก่า
ตัวเก่า สองครับ
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง โอ้
อ๋อ
เอาทั้ง
สอง
มีไทยให้บ่ไทยก็ได้
ทั้ง
เอาอีกเป็นตัวเดียวมาถือ
ทั้ง เอาพ่อใหญ่กันนะบัดนี้ครับ
เอาต้อง เดียวสองตัว
เอาพ่อใหญ่ที่บาทนี่เอา
ว่าอันได้ศูนย์มาแล้วที่ที่แรกก็ศูนย์เด้
ครับ ที่ที่แรกก็ศูนย์ตอน
เออว่า ข้างก็ศูนย์
อืม
โอ้บ่แม่นศูนย์อีกแล้ว เอาเลยปู อันนี้ตัวเป็นนั่นเด้อ เอาออกมาเดียว
ศูนย์ แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เอา
เอาให้พ่อให้ดูโอ้บัดนี้
ครับทางพ่อเก่ามาเชียร์บัดนี้ครับ
ปิดท้ายด้วยอูน้ำใช้เด้อครับผม
ครับ
ต้องหันได้สองสาม เอาปู เป็นมันสิออกเลขที่ล่วงให้ก็ขอให้เสียงซิซี่ได้ตรงกันเนาะ
ครับ
ปูรวม
เอา หนึ่งกุมภา หกสิบแปด จุดให้ลูกในปู
ตามหลักคนไม่ปัด
หืม ตัวใดบัดนี้ครับสอง
บ่ได้ปัด
สองหรือตัวใดพ่อ
เก้า เก้ามันบ่
เก้า
อืม
น่าจะเก้า
เลขเก้าอะไรนี่ก็ขีด
ครับเก้าครับ
เก้า เอาถ้าเก้าสองก็แสดงว่าล้วงไข่ตรงกัน
<laughs>
ผู้ที่ให้
หืม ลุ้นพร้อมบาดนี้
เก้าแปด
เก้าแปดตรงกับพ่อใหญ่รอบสอง
เก้าแปด
<laughs> พ่อใหญ่แปดศูนย์
เก้าแปดก็เก้าแปดกัน
เที่ยที่แรกก็ศูนย์
จับเลขอยู่ที่เก้าแปด
ครับ
เที่ยที่สองก็
เอา หูน้ำใช่ด้วยบัดนี้
มาอูน้ำใส่กันนะครับ
ครับ
พ่อพ่อใหญ่ท่านได้ล้วงไข่อยู่
เอาลงเอาเท่านั้นละ
พ่อใหญ่เอาส่ำนั้นแม่นแล้วพะนะ
พ่อใหญ่ศูนย์แปด
ครับ
ก็มาเชียร์เด็กเก้าแปด
ครับ
อูน้ำใช่ครับผมเอาอธิษฐานเอา ครับ พอบังหันกับสองสามครับผมอูน้ำใช่
สองสามครับ
ครับผม ปูดำ ตัวใดอู ให้พอเบิ่งดู
หกครับ หก
โอ้ได้เลขหก
ครับ วันนี้หกครับ
หกเอาหกหยัง
หกหยังเนอกบัดนี้เนาะครับผม
หกหยัง
หกหนึ่งสี่ครับ
อันนี้ได้สิบสี่ หกหนึ่งสี่
ครับ
เอาเขียนสามตัวเลยหกหนึ่งสี่
สิบสี่ครับผม
ตัดเลนหกหนึ่งหกสี่หนึ่งสี่
ครับ
หกสี่ครับผม เอาจังค่อยเขียนให้พี่น้อง
โอ้
เอฟ ซี เบิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับเป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
เอางวดบ่หันน้องอูกลับมา อ่าเขย่าเซียมซีได้สองสามครับผม
แม่นครับ
งวดนี้ได้ ตัวแรกคือหก
ครับ
หกกับเก้าแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ว่า อ่าชัดเจนคือหกครับผม
ล้วงไข่บ่งวดนี้
ขีด อ่าลงไข่พร้อมแล้วก็เสี่ยงครั้งที่สองได้หนึ่งสี่ครับผมเอาลวงไข่ด้วย
ครับ
ลวงไข่ประกอบไปนำครับ
ครับผม เอา
ลวงไข่ประกอบไปนำ แม่น้ำเชี่ยติดอัดคลิปอยู่ครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะมา
แปดครับ
ได้แปด
ครับ
จะบอกได้ว่าได้แปดศูนย์ก็พอไง
<laughs>
เอา เดี๋ยวจะได้แปดเก้าก็พอ
แปดสามครับสาม
แปดสาม
ครับ
เอาอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ดวงสามเทีย แปดสาม
เฮ้ย สี่ครับ
แปดสามสี่
ครับ ตัวสุดท้ายสี่
อ๋อ
เมื่อกี้ก็เซียมซีหนึ่งสี่ครับ
อ่ะแปดสามสี่
ครับ
ครับผม เอาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
ครับ
เสี่ยงเซียมซีได้หกหนึ่งสี่อูน้ำชัยดวงไข่ได้แปดสามสี่
แม่นครับ
ครับนี่นะครับผมเอา
นี่แหละครับ คลิปแนวทางตัวเลขนะครับผม
ครับ
ของศาลปู่ดำครับ
ติดแปดหมดสุคนเนาะ
แม่นครับ
พ่อใหญ่ก็ได้แปด
แต่ว่าอู๋นำไชยก็มีสี่งวดนี้
อืมมีสี่นำ
ครับ อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม งวดก่อนก็สองสามตรงๆครับ
โอ้วันนี้หนึ่งสี่ดิ
งวดนี้หนึ่งสี่ครับ
ครับ
มาลองเบิ่งครับผม
หนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่ครับ
เดี๋ยวจะเขียนให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ เดี๋ยวอู๋นำไชยเขียนให้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม
ครับ
ครับรอรับชมรับฟังได้เลยครับ นี่แหละครับ
เอา เดี๋ยวจะมีฝันย่ำเนาะเดี๋ยวปู่ไปบอกอีกทีนึงว่าจะเป็นตัวไหนครับผม
ครับ เดี๋ยวมีฝันอีกเนาะพ่อ
ครับ
เอ่อบ่แน่บ่นอนเนาะเลข เดี๋ยวมาได้หลายรูปแบบหลายทางครับผม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขครับ แม่น้ำเชียก็อัดคลิปอยู่เด้อครับผมอยู่ในหน้ารถครับก็รอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมติดตามอู๋นำไชยด้วยครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกันเนาะครับ เอาครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปอู๋นำไชยครับ ให้ถูกหวยรวยเงินนะครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ ปังๆมันมานํกันครับผม แนวใดที่บ่ดีเฮาก็ตัดออกนะครับผม เอาแต่แนวเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิตเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ